คุณปรินคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าทางตลาดหุ้นเราจะจมน้ำแล้วเนอะ
อ่ะก็ สังเกตดูออกอากาศมาสองสัปดาห์ที่เน้นโดยตลอดว่าให้ระมัดระวัง
ค่ะ
แล้วพอถึงจุดที่ว่าจะให้ซื้อหุ้นอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
คุณม่อนคงยังพอจำได้
ไม่ให้ซื้อ
ไม่แนะนำนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า เรามองว่าการปรับขึ้นของตลาดในในรอบสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย โอเคเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าเป็นการตอบรับที่ดูประหลาดประหลาดอยู่นะครับ สังเกตว่าเราถูกผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมในทางลบนะครับ แล้วก็มีผลกระทบต่อการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศ แต่ปรากฏดัชนีสวนทาง คือลักษณะนี้สวนได้ไม่นานหรอกนะครับ มันจะหนีไม่พ้นปัจจัยพื้นฐานที่แท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเอ่อคิดว่าการที่ตลาดหุ้นปรับขึ้นเนี่ยไปตอบสนองกับเรื่องปัจจัย เอ่อบวกที่มาจากความคลี่คลายในเรื่องการแก้วิกฤตหนี้ยูโรโซนก็จริงนะครับ แต่ว่าที่สุดแล้วก็ต้องกลับมาพิจารณาถึงปัจจัยลบในประเทศเอ่ออีกแรงหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ
จากความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจที่เอ่อเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในครั้งนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือยังคิดว่าเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังนะครับ ประกอบกับการปรับขึ้นไปเนี่ย ถ้าเผื่อท่านเป็นลูกค้า ของเรานะครับหลักทรัพย์ เค ที บี ประเทศไทยนะครับ ก็คงจะเห็นเอ่อ report ในกลยุทธ์การลงทุนรายวันช่วงนี้ผมจะเน้นมากเลยว่าแนะนำขายทำกำไรระยะสั้นตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อนนะครับ คือดัชนียิ่งขึ้นเนี่ยยิ่งเป็นโอกาสที่เราแนะนำให้ขายทำกำไรออกไป นะครับ เพื่อที่จะไปรอซื้อใหม่ ไม่ไม่ได้บอกว่าเอ่อขึ้นมาแล้วก็ให้ขายแล้วก็ไม่ซื้อเลยนะ คือเราเราหาจังหวะหาโอกาสอยู่นะครับแต่ยังไม่ใช่ตรงนี้
ค่ะ อืม
เพราะเรามองว่าดัชนีบริเวณนี้หรือราคาหุ้นบริเวณนี้เนี่ยมันไม่สอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานของทั้งประเทศ แล้วก็บางกลุ่มอุตสาหกรรมที่คาดว่าถูกผลกระทบในทางลบนะครับ
ค่ะ อืม ก็ยังต้อง wait and see อยู่สำหรับคุณปรินต่อจากนี้ไปนะคะ
อ้าวยังยังให้ wait and see สำสำหรับคนที่จะซื้อเพื่อการลงทุนระยะกลางถึงยาว
อื
โดยเฉพาะใครที่ตั้งหลักเอาไว้แล้วว่ามีเงินเพื่อจะซื้อลงทุน
ม ค่ะ
เช่นอย่างน้อยถือไปถึงสิ้นปีหรือข้ามปีไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตรงนี้เนี่ย รอโอกาสจริงๆที่กำลังจะมาหาดีกว่านะครับ
ค่ะแล้วคนที่ติดหุ้นอยู่ล่ะคะ
คนที่ติดหุ้นเนี่ยคงต้องบอกว่าถ้าคนที่ติดบริเวณเหนือ
ค่ะค่ะ
หนึ่งพัน จุดเนี่ย
ค่ะ
คงได้แต่รอ
อืมค่ะ
นะครับ เพราะว่า เอ่อเอากรณีนั้นเนี่ยคงไม่ไม่ได้จะง่ายนักนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าต่อให้รอบนี้ปรับขึ้นไปผมก็เชื่อว่ายังจะไป เผชิญบริเวณ หนึ่งพัน จุดที่ที่ยังต้องใช้เวลากว่าจะฝ่าฟันขึ้นไปได้แต่หมายถึงว่าอนาคตก็มีโอกาสนะครับแต่เพียงแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยยังดูแล้วเป็นไปได้ยากนะครับอย่างเช่นสมมุติดัชนีรอบนี้จะปรับขึ้นไปที่เมื่อไม่กี่วันก่อนพีคอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบห้าจุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การจะขึ้นไปถึงเก้าร้อยเก้าสิบก็จะเริ่มแบบว่าตันๆละนะฮะแล้วยิ่งถ้าใครคาดหวังที่
อืม
หนึ่งพัน จุดผมว่ายังต้องใช้เวลา
อืม
นะครับยิ่งถ้าใครติดหุ้นที่เหนือพันจุดเนี่ยคงยิ่งต้องใช้เวลามากไปกว่านั้นอีกพอสมควร
แต่ถ้าใครมีเงินสดก็เตรียมพร้อม
ใช่คนที่มีเงินสดที่หลายท่านจะร้อนร้อนใจในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะอืม
กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่บอกว่าจะซื้อได้หรือยังซื้อได้หรือยังที่ถ้าจะที่แนะนำออกไปก็คือบอกว่าถ้าซื้อก็คือเอาแค่เงินประมาณไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเล่นในรอบช่วง
ค่ะ
สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาก่อน
ค่ะ
แต่ว่าเงินส่วนใหญ่กำเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ
อืม ก็คงไม่มีอะไรเนาะ ช่วงนี้ก็เฉยๆ
ครับ ช่วงนี้ตลาด
wait and see สำหรับคุณปริน
อ่าผมให้ wait and see แต่ว่าถ้าใครมีหุ้นแล้วมีกำไรหลังจากแบบสมมุติบางคนเล่นตามในลักษณะซื้อมาโดยตลอด
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะ take profit ออกไปด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ ใครนะจะได้กำไร <laughs> เขาไปซื้อตอนไหนคะ
มีนะมีคุณม่อนอย่าปั๊ม
ซื้อตอน
มีมีมีคนซื้อแต่ว่าขออนุญาตที่ไม่ไม่เอ่ยละกันเพราะว่าเผื่อบางท่านไม่ไม่ชอบให้แบบว่าเอาข้อมูลมาเปิดเผยนะฮะครับ
ค่ะ อืม อืมอืมอืม ค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับ
อ่ะ ยังมีคนได้กำไรอยู่นะคะขอบพระคุณ
มีมีผม confirm ว่ามีแล้วก็เล่นในหุ้นอย่างพวกปิโตรเคมีอะไรด้วยนะครับครับ
<laughs> ค่ะค่ะอ๋อหุ้นตัวใหญ่ๆ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้เราก็ไม่รู้จะว่าไงนะ คุณปินนะ
ครับ ก็เอ่อ
หมดเรี่ยวหมดแรง
รอให้สถานการณ์เรื่องน้ำท่วมนี้คลี่คลายไปก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับตรงนั้นน่าจะเป็นโอกาสที่มาพิจารณากัน
อ่ะได้
ครับ
ได้ ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณทิติคะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงวิทน้ำ เห็นเสียงวิทน้ำทั้งวันเลยนะคะ โทรไปที่ไรแกได้ยินเสียงนะ
<laughs> เหนื่อย เอ่อเหนื่อยมากเลยครับ
<laughs> โอ้ ค่ะค่ะ ก็ต้องวิทย์อยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
ก็ครับเพราะจริงๆแก้ปัญหาเป็นเปราะๆครับ เพราะบางทีน้ำเข้ามาในบางตำแหน่งเราก็พยายามที่ทำให้น้ำเนี่ยไหลเข้าบ้านช้าลงนะครับทั้งที่จริงๆแล้วเราก่ออิฐนะครับก่ออิฐถือปูนหน้าบ้านเลยแต่น้ำนี่มันเข้าทางพื้นครับรอยรอยแตกของของพื้นปูนของบ้านนะครับ
อืม ค่ะค่ะ อืม อืม การท่วมในปัจจุบันนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมไม่ใช่ท่วมมาจากน้ำฝนนะคะ แต่เป็นการท่วมจากน้ำท่อค่ะ
อ่าใช่ครับถูกต้องครับต้องต้องระวังนะครับอย่าอย่าคิดว่ากั้นกั้นกำแพงแล้วจะเอ่อหรือว่ากระสอบทรายกระสอบทรายยิ่งใช้ไม่ได้นะกระสอบทรายนี่น้ำจะซึมเยอะครับไม่แนะนำครับ
อืมสิ่งที่เกิดขึ้นในคนกรุงเทพแปลกประหลาดเหมือนกันนะคะ ค่ะ อ่าจะ งั้นคนกรุงเทพต้องมีกลยุทธ์อีกมากมายในการเรียนรู้เรื่องราวของน้ำท่วมนะคะ บ้านเรา
ใช่ครับถูกต้อง
ท่วมจากท่อนะคะ อ่ะ คุณทิติในเรื่องราวของการลงทุนนะคะ
ครับ
ในข้อมูลข่าวสารที่คุณทิติได้พูดถึงนะคะ จากเมื่อวันก่อนนะคะ ว่าเมื่อวานนี้คุณทิติก็ยืนยันว่าตลาดหุ้นต้องต้องลง และวันนี้ก็ลงให้เห็นชัดๆเลยนะคะ
ครับก็ตอนนี้เขาก็ปรับตัวลงนะครับไปทดสอบแถวๆสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Futures นะครับไป
ค่ะ
ทดสอบแถวแถวหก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 ห้าอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็เป้าหมายเราคือหกหกศูนย์นะครับก็
ค่ะ
ตอนนี้ก็ห่างไกลจากเป้าอยู่เล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
ก็ ก็แล้วแต่นักลงทุนนะครับว่าอาจจะ take profit อะไรไปก่อนก็ได้เพราะจากที่เราพูดเนี่ยมัน ก็ตลาดเดินทางมาเกือบยี่สิบจุดนะครับก็เป็นผลตอบแทนหนึ่งสัญญาก็เกือบ
ตอน
สองหมื่น บาทนะครับ
อ๋อตอนวันก่อนที่คุณธิติให้ข้อมูลก็คือให้เข้าสัญญา short อยู่ที่ระดับหกแปดหนึ่งถึงหกแปดห้าใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับถูกต้องครับ
โอ้ตอนนี้ก็ลงมาถึงหกหกแปดใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอ้ก็ยี่สิบจุด
ก็ไปทำต่ำสุดประมาณหกหกห้าครับ
อ๋อ
ของวันนี้
โอ้โหยี่สิบจุดเลยเหรอคะ
อ่าใช่ครับโดยประมาณครับ
อืมค่ะแล้ววิเคราะห์กลยุทธ์ยังไงต่อสำหรับวันนี้ที่มีเห็นตัวเลขที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้คะ
เอ่อก็ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอขอดูรูปแบบของการไล่ไล่ราคานะครับเพราะว่าถ้าเกิดการไล่ราคาเนี่ยเป็นการไล่ราคาที่ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็มีสัญญาณกลับตัวที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับอาจจะอาจจะกลับไปเอ่อ
ค่ะ
อาจจะกลับตัวสัญญาไปเป็นรองแล้วก็ โดยมีเป้าหมายอยู่แถวแถว เอ่อเดี๋ยวนะครับประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดครับ
ค่ะก็คือหมายความว่าท่านที่ take profit ไป จากหกแปดหนึ่ง หกแปดห้าแล้วนะคะก็เตรียมที่จะเข้าซื้อสัญญาลองแทนใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับแต่ว่าต้องรอการยืนยันนะครับเพราะว่า
ค่ะ
รูปแบบเนี่ย จากการทิ้งราคาแรงๆวันนี้แล้วมีสัญญาณการ rebound อาจจะลงไปต่ออีกก็ได้
อ๋ออาจจะลงทุบไปอีกรอบนึง
แต่ถ้าเกิดราคาหยุดนะณจุดที่เราคาดคาดเอาไว้นะครับเป้าหมายใหม่ก็จะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดครับโดยประมาณครับ
คือหยุดที่เท่าไหร่คะ ที่ที่คุณธิติคาดไว้ว่าตัวสัญญาณนะ ฟิวเจอร์น่าจะหยุดที่เท่าไหร่คะที่เป็นสัญญาณนะคะ
ตัวสัญญาณนะครับหมายถึงว่า
ค่ะ
จะจะลงใช่ไหมเป้าหมายของการลงหรือเปล่าครับ
เป้าหมายการขึ้นค่ะ
เป้าหมายการขึ้นจะอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดครับ
เจ็ดร้อยเจ็ดแล้วตัวลงแล้วคะ
ตัวตัวลงก็
เต็มที่
คงวนเวียนอยู่แถวๆหกหกศูนย์เนี่ยครับคงไม่น่าจะ
อ๋อค่ะค่ะ หลุด
บวกลบมากน้อยไปสักจากเป้าสักเท่าไหร่
อ๋อกรณีที่ถ้าลงหลุดไปหกหกศูนย์ที่คุณธิติมองไว้แล้วคะสถานการณ์ของตลาดอาจจะเป็นยังไงต่อคะถ้ากรณีหลุดหลุดแนวนั้น
ถ้าดูจากแนวโน้มนะครับไม่น่าจะลงต่ำกว่านี้มากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะจากสัญญาณ
ถ้าถ้าเกิดถามถามผมนะครับจากประสบการณ์คิดว่าไม่น่าจะลงต่ำกว่านี้มากมากนะ
อืม
ครับแต่ไม่ต้องกลัวครับถ้าเป็นสมาชิก เอส เอ็ม เอส เนี่ยเรายิง เอส เอ็ม เอส ในการเข้าออกให้อยู่แล้วนะครับ
อืมอืมอืมก็มีการ
เป้าหมายชัดเจนครับ
ให้ข้อมูลชัดเจนในกรณีที่มีสัญญาณนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะคน
แล้วก็
ค่ะ
ขอย้อนไปที่ทองคำมั่งครับ
อ่าค่ะทองคำของคุณธิติค่ะวันนี้ก็ลงเช่นกัน
ก็ทองคำนะครับก็อย่างที่เราเรียนให้ทราบว่าเราจะไปตามเก็บแถวแถวพันเจ็ดนะครับต่ำกว่าพันเจ็ดก็ตอนนี้ราคาทองคำนะครับปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ประมาณเจ็ดสองห้านะครับเออ
อ๋อ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า และปัจจุบันอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด ยู เอส ดี ครับ คาดว่าจะยังปรับตัวลงไปอีกครับ
อืมทองคำใช่ไหมคะ
ครับ
ทอง
ใช่ครับ
ทองคำแนวโน้มจะปรับตัวลดลงต่อ
อ่าใช่ครับอาจจะลงเพื่อขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สำหรับตัว แฟนรายการนะครับก็ลอง ถ้าเกิดราคาทองคำปรับตัวต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยู เอส ดี นะครับก็ให้หาจังหวะเข้านะครับ
อืม
เข้าซื้อนะครับหรือว่าลองแต่ในส่วนของตัว member เราก็จะมี เอส เอ็ม เอส ให้ว่าคุณจะซื้อที่ราคาไหนและเพราะอะไรครับ
อ๋อค่ะสำหรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ไม่ได้เป็น member นะคะก็สามารถสมัคร member ได้นะคะก็โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สาม สี่ ทั้งในเรื่องราวของ เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ในส่วนของ Gold Future ด้วยนะคะทั้งสองตัวนะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะตอนนี้ก็มีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมหลายท่านก็สอบถามข้อมูลเข้ามาเยอะว่าจะขอเป็น
ครับ
member ดังกล่าวสอบถามข้อมูลได้ไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สาม สี่ นะคะที่จะเป็นอาวุธเป็นเครื่องมือประกอบการลงทุนของท่านได้นะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ โอ้ยแต่ตอนนี้เองในเรื่องราวของอบรมสัมมนาเราก็ต้องเบรกไปสักระยะหนึ่งก่อนนะคะคุณทิติคะเพราะว่า
ครับเอาก็คือสัปดาห์หน้านี่คือจะเลื่อนใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะหลายๆท่านเองไม่พร้อมกันมากมายเลยกำลังใจความเขาเรียกว่าหดหู่มันยังยังหดหู่กันอยู่อะคุณทิติ
จริงๆผมก็หดหู่เหมือนกันนะครับ
จมไปสองบ้านนะคะคุณแต่คุณอะรวยนี่
ครับนี่เป็นเป็นหลังที่สามนะฮะ
คุณมีตังเยอะเล่นหุ้นเล่นทองได้เยอะ <laughs> คุณก็สบายๆช่วยช่วยให้แฟนๆรายการรวยมากนะคะ
ก็ ครับก็จริงๆแล้วเราก็พยายามที่จะ เอ่อเขาเรียกไงครับอะไรที่เสียไปเราพยายามจะหารายได้กลับมาชดเชยนะครับ
อืม
เราคือเราเรามองว่าจริงๆอาชีพเทรดเดอร์มันเป็นอาชีพที่เราไม่ต้องสะสมพวกเอ่ออสังหาริมทรัพย์มากนักนะครับพวก เรา make profit จาก แนวความคิดสมองแล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์ดังนั้นถ้าเกิดเราเป็นเทรดเดอร์เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องกังวลมากว่าน้ำจะท่วมนะครับแต่เผอิญผมต้องมาปกป้องบ้านคุณพ่อคุณแม่นะครับก็เลย
อืม
นิดหนึ่งครับ
อืมอืมค่ะค่ะก็ต้องดูแลครอบครัวค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมถ้าอยากสมัครเป็นสมาชิก member กับคุณทิติก็โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สาม สี่ นะคะเพราะว่าข้อมูลคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ไม่เคยเป็นสมาชิกก็ฟังรายการของเรานะคะแล้วท่านก็ลองจดใส่กระดาษประเมินถึงข้อมูลข่าวสารที่ท่านได้รับรู้รับฟังไปนะคะว่ามีความแม่นยำกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ผิดพลาดอย่างไรนะคะ เพราะว่าในเรื่องราวของเทคนิคเองนะคะคุณทิติต้องถือได้ว่าเป็นตัวประกอบที่ ดีอย่างหนึ่งช่วยให้การลงทุนสามารถบริหารความเสี่ยงใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็
อืม
พยายามที่จะแสดงให้ แฟนรายการเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วศาสตร์ทางด้านเทคนิคเนี่ยถ้าเกิดคนมีความรู้จริงก็สามารถวิเคราะห์ได้แล้วก็สามารถทำกำไรได้วันต่อวันเลย
อืมค่ะก็เป็นเป็น อาวุธวิชาอย่างหนึ่งนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่อยากฝากทุกท่านที่ติดตามรายการของเรานะคะ
ครับ
การรับรู้ข่าวสารจะต้องเป็นประโยชน์กับทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าหากสามารถนำไปใช้ได้ผลจริงๆนะคะ
ครับ
ก็เป็นการสร้างสรรค์ในเรื่องราวของการลงทุนในประเทศไทยที่เราจะสร้างนักลงทุนกลุ่มใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
เราไม่เพียงแค่ฟังเขาบอกมา เราจะต้องมีอาวุธเครื่องมือของเราเองเป็นตัวตัดสินใจนะคะ
ต้องครับ ต้องมีแนวคิดของเราเองด้วยแนวทางของเราเองครับ
มีสไตล์ของเรา สไตล์เล่นเร็ว ซื้อมาขายไปไหม หรือสไตล์เล่นช้าๆ
ใช่ครับ
ช้าถือหกเดือนได้เท่าไหร่ สามเดือนได้เท่าไหร่ มันก็
ครับ
มีหลากหลายองค์ประกอบในเรื่องราวของช่องทางการทำมาหากินของเราค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เราต้องหาหนทางของตัวเองครับ
ค่ะ ค่ะ คุณธิติขอบพระคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับ